สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาทงไฮ่ทงนานะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมได้ปูมานะครับพี่น้อง ได้ปูมาเกือบซาวโตอยู่เด้นี่ผมก็เลยว่าผมสิเอามาปักยังกลางเว้นเลาะหน้าเขาห้องนะครับพี่น้องผมมาหน้าผมก็เลยถือโอกาส เอาเบ็ด กับปูมานำ ปูที่เก็บน้ำตรงไฮ่ตรงหน้านะครับพี่น้องเก็บสะสมมาเรื่อยๆ <laughs> นี่ครับผม ไม้น้ำตรงไฮ่ตรงหน้านี่แหละก็เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาเข่าไปเลยให้หน้า เบิ่งกันครับผมหน้าเข่าสิมีปลาคอใหญ่บ่หรือว่าสิปลาติดตัวซ้ำใด สิมีปลาตีครับปูบ่เห็นมันสีล่มๆนะครับพี่น้องล่มวิวๆยังกลางเว้น ก็เลยมาเอา มาเลาะเบิ่งหน้าเลยก็เอาเป็ดมานำกันหน้านะครับพี่น้องนี่มาก็สมุนนี่ครับ นอนเอกเล็กล่างน้ำมูนะ เต็มเลยไปครับผมไปหาเลาะใส่เบ็ดน้ำกันครับ ไปกันครับ หาอยู่นะ พอให้ถ่าอยู่ห่มสมุนก็ได้โอ้ย แดด แดดอยู่ได้พี่น้องแต่ว่ามันยังมีลมนะครับ ยังสิเป็นวิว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  เป็นตะปาตีกับปูดี ใส่เลาะหน้าเฮานี่แหละพี่น้อง ให้หน้าให้ใหญ่ๆให้หนอง เดี๋ยวลงไปใส่ทั้งลุม เลาะหนอง โอ้มันสั่นมันสั่น หวังว่าจะเจอของใหญ่นะพี่น้องนะ ปลาเป็นตะตีด้วยพี่น้อง มันล่มวิววิว เดี๋ยวผมสิเลาะใส่ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวจังถามมาลุ้นกันครับว่าปลาสิตีบ่ ใส่กังเว้นนี่แหละครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนค่ำนะครับผม หลังจากช่วงกลางเว้นเข้ามาใส่เบ็ด อ่าเหยื่อปูไว้นะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเลาะเบิ่งกัน ได้ใส่ปู ใส่เบ็ดไว้ยี่สิบหลังพอดีพี่น้องยี่สิบหลัง ก็เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งกันครับ แต่ว่าอากาศ ตอนเขามาใส่ลมวิววิวได้พี่น้องมีลม พอหลังจาก <laughs> ใส่เบ็ดแล้วแล้วบ่ลมเลยพี่น้องเบิ่ง นิ่งกิ๊บเลย ฮ้อนได้บัดนี่ อากาศมีหลายฤดูแล้ว อ่าหลังนี้บ่ตีได้ครับพี่น้อง <laughs> ก็บ่ตีครับ ให้น้องเฮา สิคือบ่สิมีป่าบ่ ก็คอมัน มีอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าสิมีบ่ตัวใหญ่ กินเบ็ด <laughs> นี่ อันนั้นบ่ตีก็ใส่ไว้นี่แหละครับพี่น้องขาบคืนไปเลย ขามนล่มมือแรง นี่ก็บ่ตี นี่หลังนี่ หลังนี้เบ็ดเบ็ดมีมีแบบว่า โกงเลยพี่น้อง โอ้ นี่อยู่ครับพี่น้องแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ นี่ครับผม รุ่นปน <laughs> อ่ะเก็บครับ เป็นปลาคนหน่อยเด้อ <laughs> เอา นี่ได้เหยื่อมา ทายไปก่อนพี่น้องเปลี่ยนไปก่อน ปลากับตัวบ่ใหญ่เนาะโอ้ มาตีไม่เด้อตัวใหญ่ ส่วนใหญ่ปูก็ผมก็เก็บเอาน้ำเขาเอิ่นเลย น้ำไห้น้ำหน้านะพี่น้อง โอ้ย เหยื่อร้อนพี่น้อง เหยื่อยังโอ้ย ปลาดินเซลคือเด่นชื่อยังปลาดิน หลังโอ้ย นี่นี่พี่น้องหลังนี้ไม่ดิน ดินควายแท้ นั่นนะครับผม เอาละครับ อยู่บ่บ่อยู่ เอาอยู่อยู่พี่น้อง <laughs> นี่ครับผม โอ้ นี่ ใหญ่กว่าตัวแรกอยู่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็ นี่ครับผม ตัวบ่ใหญ่คืออยู่น้ำหนองปานใด ตัวใหญ่ลงหนองเบิดละคือ เอา สวงละพี่น้อง <laughs> เหยื่อบ่มีแล้วหลังนี่ ไป เงียบกริบเลย นี่พี่น้องได้สองแต้มเนาะครับพี่น้อง สองแต้ม พอดีพี่น้องตัวบ่หน่อยบ่ใหญ่ <laughs> กลางๆ กันสิบ่ใหญ่ปานใดนะครับพี่น้องมันมาเข้า มักใหญ่ๆมันก็บ่ค่อยหลาย ครับผมทิ้งท้ายไปโดยบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ครับผมตรงไหนตรงหน้าเดี๋ยวจังถามมารุ่นพุ่นละครับ รอบเช้าพุ่นนะ มาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นจังได สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม อากาศเช้านี่แปลกอีกแล้วนะพี่น้องอากาศเช้านี่ฝนตกลิ้นวะนี่ <laughs> ฝนตกลิ้นเงี้ยเงี้ยเงี้ยอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเลาะเบิ่งเบ็ดเหยื่อปูนครับผมว่าสิถือบ่รอบเช้า ปลาก็คือสิตีบ่ดีปานใดดอกครับพี่น้อง ไปครับผมไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกันครับบัดนี้ ชื่อ เหยื่อยังคือเก่า <coughs> โอ้ย เป็นจังใดแล้วพี่น้อง หึ โอ้ โอ้โอ้พี่น้องหลังนี้ หลังนี้มีปลาโอ้พอตัวบ่ใหญ่วะพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ หน่อยบ่ใหญ่กะ เอาพี่น้องกินแล้วนี่ ขึ้นมาขึ้นมา <laughs> นี่ครับผม ครับผม <laughs> เหยื่อปูหน้าเขาเต็มหน่อยพี่น้อง เต็มหน่อยเต็มหน่อย อ่ะ รุ่นต่อครับ <coughs> เงียบเงียบพี่น้อง ขันมันบดล่มวิวมันกับบด ต้องล่มวิววิวนี่น้องกินดี เงียบ <laughs> ไปทั้งเงียบคนเด้อเดี๋ยวทีนี้ พาพี่น้องเลาะเบิ่งเลย เหยื่อปูนี่ขอดีมันเลาะเบิ่งง่ายนะพี่น้องมันเลาะไปเรื่อยๆนะเหยื่อยังคือเก่า มันสิบ่ค่อยร้อนบ่หยังดอก เบิ่งครับผม นี่ ยังยังอยู่ ยังยังอยู่ <coughs> ว้าบ่มีปลาตีเลยพี่น้องเนอะ ปลาบ่ค่อยตีหลีว่ะ โอ้เนี่ยเหยื่อยังคือเก่า เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งหลังนี่ โอ้ หลังนี่เบิ่ง อยู่บ่ล่ะพี่น้องเบิ่งขั้นเบ็ดเด้อ พุ่นน่ะ เกี่ยวหลุมเลย <laughs> เป็นจังได๋คือบ่เป็นตะอยู่เด้อพี่น้องคือบ่ติง อยู่บ่อยู่เบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง โอ้โหอยู่พี่น้อง โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ สวยๆครับ เอาเด็กการเด็กการ ขึ้นยังไงล่ะ โอ้มืดฝนตกลิ้นมืน โอ้ นี่ครับผม ตัวนี้ใหญ่อยู่ นี่ครับผม การอยู่ ไปลุยต่อพี่น้อง ปูกันยัง โอ้ลังนี่ลังนี่พี่น้อง ลังนี่ นั่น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  เอาละครับผม เออเอาแล้ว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 พี่น้อง แต้มนี้ก็สวยอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยแต้มสามแต้มสาม อืม เออถือว่าได้การอยู่พี่น้อง <laughs> เลยเนี่ยน้ำหน้าเขาห้อง ปลาตัวงามอยู่ ไปไป เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ นี่พี่น้องสรุป เบิดแล้วได้ครับพี่น้องเบ็ดเฮา กะ ผลงาน ไปเบิ่งกันครับผมว่าปลาตัวหน่อยตัวใหญ่ซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม นี่คือผลงานปลาเฮานะพี่น้องนี่ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งอยู่ ที่เหลือกะนี่ครับผม ยามสองรอบนะครับพี่น้องรอบค่ำเมื่อวานก็ได้สองตัวก็รุ่นรุ่นซุ่มนั่นแหละครับพี่น้อง นี่ก็รอบเช้านี่ได้สามครับพี่น้องมีตัวใหญ่มานำ นี่ครับผมตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวนี้ ก็น้ำหน้าเขาเนาะพี่น้องปลากับประมาณนี้แหละ บักใหญ่ๆคักๆนี่ก็ น้ำหนองส่วนใหญ่สิอันนี้ดีกว่าแต่ว่า เฮาได้มาบ่หลายนะครับพี่น้องก็เลยใส่น้ำหน้าเพราะว่าเหยื่อปูนี่ก็ บ่หาแต่ได้หลายได้พี่น้องกันได้จักสิบจักยี่สิบตัวมาเสียบก็พอได้กินอยู่เด้พี่น้องปลาเพราะว่าปลามันตัวใหญ่เนาะยามมันตีเหยื่อปู ก็ถือว่าปลาตัวไข่ ก็นี่แหละครับผมผมได้ผมก็มาใส่น้ำ หน้าเขาล่องเบิงก็ สรุปแล้วก็ได้หาโตนะครับพี่น้องก็ถือว่าได้การอยู่ครับเบ็ดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองหลังเหยื่อได้มาซ้ำนะครับผมมาให้มาหน้าก็เก็บสะสมไปแน่ก็พอได้มาใส่อยู่ครับพี่น้อง หาเลยก็บ่ค่อยได้หลายปานนั้นก็อาศัยแบบว่าเก็บเหยื่อไว้สะสมเรื่อยๆ <laughs> จะได้จักเศร้าโตกับมาใส่ละครับพี่น้อง ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ